ก็เรามาถึงที่บ้านลูกค้านะครับ เครื่องตัว i3200 Slim มัดแบบกันฝนตกมาเลยกันเลย
Modify ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็บรรยากาศตอนเช้า
ครับผม
ที่เชียงใหม่นะครับ
ครับ
เราอยู่ที่โรงแรมอาบา
ครับ
เพื่อมาส่งตัว DFT Slim
ครับ
ตัว i3200
i 3 2นะฮะ
เห็นเป็นก้อนๆด้านหลังนี่คือเราไม่ได้ขนเฟอร์นิเจอร์มานะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับ คือเครื่องพิมพ์ DFT
เครื่องพิมพ์ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีฝนมีอะไรพวกนี้เราก็เลยคุมมาดูแบบนี้
ใช่เรามาส่งหน้าฝน
ใช่ครับ
วันนี้ก็วันอาทิตย์เดือนพฤษภาคม
ครับผม
ทำไมเราต้องเอาคันนี้มา เพราะว่ารถอีกคันหนึ่ง
ครับ
ก็ไปใต้
ไปภาคใต้ ใช่ครับ
ก็อาทิตย์นี้เราส่งสลิมพร้อมกันอยู่ 3 เครื่อง
สามเครื่องครับพี่
ก็แยกกระจายกันไป
ใช่ครับ
นะครับ ก็
วันนี้
น่าจะมีฝนมั้งไม่แน่ใจ
ครับ ก็อากาศถือว่าโอเคนะครับครึ้มๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเช้าๆนะครับ ไม่แดดเกินไป
ครับ ครับ แต่ว่าเสียงแหบๆนิดนึง
นะครับ ใช่ครับ สงสัยเมื่อคืนทานไปนิดนึง
โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนเรานำส่งสลิม
ครับผม
นะครับ ก็ ตอนนี้สลิมเหมือนเป็นของหายากนะ
ใช่ครับ
คุณอู๋ก็อยากได้
ทุกคนต้องการ ใช่ครับ
หลายท่านในประเทศก็รอนาน
ใช่ครับ
หลายท่านก็โหทั้งคุณเจี๊ยบ
ก็รออยู่ ใช่ครับ
รอสลิมกันน่าดู
รอเครื่องตัวนี้ใช่ครับผม
ครับ
ก็ทั้งพื้นที่อย่างที่บอกคือตัวเครื่องเขาที่วางอยู่บนฐานตัวอบกาว แล้วพื้นที่
ครับ
ตัวเครื่องปริ้น ถึงเครื่องอบเนี่ย
ครับ
พื้นที่แคบนะครับ ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะ
ครับ
ลูกค้าก็เลยต้องการหนึ่งคือในตัวพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับสองคือในการรันของตัวงานเนี่ยเขารันจากเครื่องปริ้นเข้าตัวอบได้เลยนะครับพวกนั้นก็เลยทำให้สะดวกไม่ต้องมาจัดตัวเครื่องอบ
ครับ ครับ ใช่ อย่างกับคุณเจี๊ยบล่าสุด เราก็ที่ลง Facebook
ใช่ครับ
พื้นที่ก็ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ใช่ครับ
ก็เขามีห้องสำหรับไลฟ์สด
ใช่
เครื่องสลิมก็วางด้านหน้า
ด้านหน้า
มันก็พอดีไปเลย
ใช่ครับ
ก็คือเป็นห้องอาจจะหน้ากว้างแค่ 4 เมตร เป็นตึกแถว
4เมตรครับใช่ครับ
เป็นธรรมดาอะไรเงี้ยครับ
ก็สามารถใช้พื้นที่แค่นั้นได้แล้วฮะ
ใช่ใช่แล้วก็ผมว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของสลิมคือ
ครับ
เครื่องพิมพ์วางบนฐานอบกาว
อือฮึ
เวลาวิ่งมันนิ่ม
ใช่ครับ
มันนิ่งเพราะว่าตัวอบกาวทั้งตัว
อ่า เขาจะมีฐาน ตัวลงชิงด้วยครับผมใช่
ตัวยึด แล้วน้ำหนักเครื่องลงที่ฐานมันก็เลยวิ่งนิ่ง
ครับ ใช่ครับ
ครับก็เป็นจุดเด่น โอเค เดี๋ยวไปดูตอนเรานำส่งกันอีกทีหนึ่ง
ได้เลยครับ
โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ทำคนเดียวมันก็ไม่วุ่นวายแล้วก็มันควบคุมได้
ครับตอนนี้ก็ยกเครื่องเข้ามาในบ้านลูกค้าแล้วนะครับ
เราทำเองได้
ดูพื้นที่การทำงาน
ยิ่งเดี๋ยวพี่แป๊ะสอนทำ spot นี่เราเห็นปุ๊บปั๊บก็รู้แล้วทำอะไร
ก็ เหมาะมากครับกับการลงเครื่อง Slim เพราะว่า มีพื้นที่การที่จะวางเครื่องไม่มากนะครับ อันนี้เหลือแค่นี้เองประมาณ 40 เซนนะครับ ตัวเครื่อง Slim ความยาวแค่1เมตร38เซนนะครับ ก็ พอเหมาะกับการเซตพอดี เป็น i 3200นะครับ ตอนนี้คุณแป๊ะก็กำลัง train ออกให้อยู่
เครื่องนี้เครื่องใหม่เลยป่ะเนี่ย
เป็นเครื่องเก่าชุบชีวิตมาครับ
อ๋อชุบ <laughs> นี่หน้าไม่มีอะไรเลย ทำลง Windows ใหม่มาละ
ครับลง Windows ใหม่
โอเคดีดีดี โปรแกรมพวกนี้มันเป็นโปรแกรมเพื่อที่จะพิมพ์ไปนะครับแล้วก็ในหน้าตัวนี้อย่างบอกตัวแผงควบคุมมันจะเหมือนกับที่เราควบคุมที่ตัวเครื่องเลยนะครับกดเช็คก็คือกด test หัวพิมพ์นะครับพี่แป๊ะกด เพราะนี้เรายังไม่ test กดถ้าเกิดเราเชื่อมต่อ connect แล้วเนี่ย คำว่า test ตัวนี้เราจะกดได้ละ เช็คตัวนี้ก็เท่ากันกับตัว test ตัวนั้นนะครับจะเหมือนกัน
ปุ่ม test ตรงไหนนะลืมละ
นี่ครับ มาตัวนี้สั่งคลิก test อยู่ตัวนี้เป็นลูกศรตัวนี้ เขาจะ print test ตัวหัวพิมพ์ออกมาให้เราดูว่า หัวพิมพ์น่ะ ออกครบไหมออกแบบไหนนะแบบนี้นะครับ ก็ ให้เรามาลองดูนะครับ สีขาวมันจะมอง ไม่ค่อยชัดนะ เราต้องมาดูดีเนี่ยสีขาว เช่นตรงนี้หายไหมมันหาย จางไปใช่ไหมสีอื่นมา
ดูไม่ออก
นี่ เห็นไหม เห็นไหม
อ๋อนี่เหรอ
นี่แหละครับหัวขาวเห็นไหมนี่ก็ออกแต่ออกยังไม่เข้มไหนยังไงก็แล้วแต่ ก็กดเช็คนะครับมันจะสั่งเช็คแต่ว่าสั่ง clean ในโปรแกรมจะไม่ได้เหมือนตัวเครื่อง ตัวโปรแกรมเขาจะสามารถเลือกเป็น two head all ก็คือล้าง2หัวเราเหมือนกดที่ตัวเครื่องแต่ว่าตัวเครื่องมันจะสั่งล้างเป็นแบบ normal ให้เรามา ตัวนี้เขาสามารถเลือกได้3ระดับก็คือ weak normal strong แบบเบาแบบกลางแล้วก็แบบแรงนะครับเลือกได้ก็พี่แป๊ะก็สั่งแค่ weak ไปก่อนก็คือล้างแบบเบาๆไปก่อน นะครับ
ยังไม่ดี แบบ strong ไปเลย
ใช่ถูกต้องแล้วถ้าเกิดวันข้างหน้าเราเกิดล้างไปแล้วเนี่ยแล้วหมึกมันออกไม่ครบจริงๆหรือว่าไม่ดีขึ้นเช่นหยุดไปหลายวันถ้ามีโอกาสหยุดหลายวันใช่ไหมแล้วล้างแล้วไม่ดีขึ้น เราจะมาที่หน้า setting ตัวนี้ หน้า setting หน้าตัวนี้จะเป็นหน้าแผงควบคุมการทำงานของหัวพิมพ์ การสั่งพิมพ์นะครับ เราจะมาที่ load ink ตัวนี้ถ้าเกิดเรา ทำการ test ล้างแล้ว 2-3 รอบแล้วยังไม่ดีขึ้นเราจะต้องใช้คำว่า load ink load ink ก็คือเขาจะดูดหมึกเติมเข้ามาในตลับซึ่งเขาจะดูดหมึกเยอะ แล้วแรง นะครับขึ้นเป็นวินาที จะได้สูงสุดถ้าเราไม่กด stop เนี่ยเขาจะดูดไปจน60วิซึ่งดูดหมึกไปเยอะมาก ดังนั้นตัวนี้จะไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราสั่งล้างสั่ง clean แล้วไม่ออกจริงๆค่อยมาสั่งโหลดหมึกนะโหลดหมึกจะเหมือนกับ cleaning ก็ตรงที่ว่าสามารถเลือกได้ว่าจะล้างหัวไหนแต่ว่าจะดูดโหลดหมึกหัวไหนแต่เขาจะไม่มีเป็นแบบ3ระดับ
ครับ
เบากลางหนักไม่มีอันนี้คือโหลดไปเลย
มันจะใช้เวลา60วิเหรอครับ หรือว่าเลือก
มันจะขึ้นเป็นวิแล้วแต่เนี่ยสมมติปุ๊บเรากดปุ๊บมันจะขึ้นเป็นวิ
อ๋อก็จะหยุด stop
เรากด stop หยุด พี่แป๊ะแนะนำว่า ควรจะสั่งโหลดหมึกเนี่ย10 ถึง 15 วิพอกด stop ทุกครั้งที่สั่งโหลดหมึกเนี่ยมันจะดูดหมึกแค่ผ่านหัวพิมพ์ นะครับหมึกอ่ะมันจะไหลเยิ้มอยู่ที่หัวพิมพ์อยู่ถ้าเราไปสั่งพิมพ์เลยเนี่ยหมึกจะหยดที่งานดังนั้นทุกครั้งที่ load ink เสร็จ เราต้องไปที่ clean เพราะเวลาเรา clean เนี่ยเขาจะดูดหมึก ผ่านหัวพิมพ์ใช่ไหมเสร็จแล้วเขาจะไปปาดกับตัวยางปาดสีฟ้าที่แป๊ะบอกเลิกงานต้องทำงานเขาจะไปปาดน้ำหมึกที่เลอะตรงหัวพิมพ์ให้เรียบ เพื่อที่หัวพิมพ์พร้อมที่จะพิมพ์ หมึกมันจะไม่หยดที่งานนะครับตัวนี้ทุกครั้งที่โหลดต้องมา clean นะครับ หลังจากที่เรา clean เสร็จแล้วเราต้อง test ทุกครั้งเพื่อที่จะดูว่า หัวพิมพ์เรานั้น ออกครบไหมครบหรือยังถ้าขาดนิดนิดหน่อยหน่อยจุด2จุดเล็กๆสั่งปริ้นเลยไม่ต้อง clean แล้ว เพราะว่าหัวมันจะเกลี่ยแล้วมันจะพิมพ์ไล่ไปเองนะครับเพื่อลดการสิ้นเปลืองของเรา นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับหน้า setting ตัวนี้ที่เราจะได้ใช้เลยก็คือ อันนี้เขาจะบอกว่าหัวอะไรบ้างคือ 10% นะครับในการพ่นความละเอียด ส่วนตัว depth ตัวนี้จะเป็น 100% ในการพ่นละเอียด ส่วนตัวซูเปอร์ ตัวนี้ มันจะ 120% ในการพ่น แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็น custom custom นี่มันจะมีให้เราเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ละ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ 60 ก็คือ normal ส่วนตัวนี้เราจะสามารถเลือก 70 80 100 ก็คือ depth แต่มันจะได้สูงสุดตัวนี้ก็คืออยู่ที่ 100 จะไม่สามารถขึ้น 110 120 ไม่ได้ อันนี้คือความละเอียดความเนียนของภาพ ดังนั้นพี่แป๊ะจะใช้ตัวนี้ส่วนมากแล้วเนี่ย พี่แป๊ะจะใช้เป็น depth เลย 100 ไปเลย หนึ่งคืองานเราเนียนสวยแล้วมันได้มาตรฐานคุณภาพสูงเนี้ย พี่แป๊ะจะใช้เป็น depth ไปเพราะว่าหนึ่งคือปริ้นช้าหน่อยแต่เราไม่ต้องรีบ งานเราเนียนๆสวย มีราคา ใช้เป็น depth ไปพี่แป๊ะแนะนำส่วน tile เนี่ยจะเป็น strong ก็คือมันจะมีให้เลือกอีก เป็น fog tile ก็คือพ่นเป็นแนวสี่เหลี่ยมฟืบฟืบไปเลยตัวนั้นเวลาเราพิมพ์เนี่ยมันจะเป็นลายเพราะว่ามันพิมพ์เป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าที่พี่แปรเลือกเป็น strong A เนี่ยเขาจะพ่นเป็นละอองแถวหนึ่งเป็นละอองฟุบ ฟุบมันจะเกลี่ย ดังนั้นพี่แปรจะเลือกเป็น strong A strong B ก็มันจะพ่นเป็นคลื่น ก็เลยดูแล้วการพ่นของหมึก strong A work สุดนะพี่แปรก็จะตั้งไว้ให้ตัวนี้เราใช้ ตามนี้นะครับ ส่วนอย่างที่บอก load ink ก็เวลาเราล้างแล้วหัวออกไม่ครบนะส่วนนั้นสุดท้ายตัว Auto Jump ก็ส่วนเวลาเราทำ artboard มาจะมีช่วงของหัวกระดาษถึงงานใช่ไหมช่วงนั้นถ้าเกิดเราไม่กดอันนี้พี่แป๊ะกดให้เป็น Together ก็คือเขาจะเลื่อนช่วงว่างมาเลยจืดมาตรงที่งานแล้วพิมพ์เขาจะเลื่อนตัวฟิล์มมาเลยแต่จากปกติถ้าเกิดเราไม่ทำเป็น
อืม
Together เนี่ยเขาจะเริ่มพิมพ์ว่างๆตรงหัว
แบบเผื่อช่องไว้ให้เรา
ใช่เขาก็จะพิมพ์เปล่าๆอย่างเงี้ยวิ่งเฉยๆนะแต่ไม่ได้พ่น
ครับ
จนถึงงานและถึงจะพ่นซึ่งมันก็จะกินเวลาตรงนั้นไป ช่วงไหนที่สมมุติเราปริ้นไป5 เซนแล้วมี งานอีกช่วงหนึ่งมันก็จะปุ๊บพอปริ้นเสร็จตัวพ่นสีมันจะเลื่อนมาเลยเลื่อนปุ๊บมาตรงที่มีสีแล้วพ่นต่อ ดังนั้นก็จะประหยัดเวลาเราไป
อ๋อ ถ้าเราแบบทำแผ่นปริ้นมาเงี้ยแล้วมันมีช่องว่างสัก5
ครับ
เซนนี้แล้ว เครื่องมันก็จะเลื่อนเลื่อนไปเลย
เลื่อนไปเลยเลื่อนมาเลย5 เซนมันก็เลื่อนไปวืดมาเลื่อนฟิล์มลงมาปริ้นนี่
ถึงไฟล์เรา
ใช่
อันนี้ไปแล้วก็โอเค
นั่นแหละมันก็จะมาเลื่อนตรงนั้นเลยนอกจากคืองานต่องานเวลาเราปริ้นเสร็จแล้วเราปริ้นเสร็จแล้วถูกต้องไหมงานหนึ่งเราปริ้นไปปุ๊บเขาจะปริ้นมาถึงช่วงสีขาวดังนั้นเนี่ยระยะที่จะเริ่มพิมพ์ใหม่มันจะอยู่ประมาณ5 เซนเพราะ พอเขาพิมพ์ใช่ไหมหัวสีขาวคือหัวสุดท้ายคือพ่นสีขาวเสร็จปุ๊บเขาจะเริ่มพิมพ์สีตรงนี้ดังนั้นมันจะมีช่วงว่างระหว่างงานต่องาน พี่แป๊ะบอกถึงได้บอกว่าถ้าเราปริ้นงานหนึ่งเราต้องการจะ save เราถอยหลังไป สีขาวที่พ่นเสร็จแล้วมาอยู่ระยะนี้พอเริ่มพิมพ์นี่ เพื่อที่จะ save พื้นที่อย่างลูกค้าแต่ถ้าบางคนเขา ไม่ได้ต้องการจะ save คือจะพิมพ์ต่อไปเลยมันสามารถที่จะ run เราเลือกงานไว้แล้วเรากด print ready print ready คือหมดงานหนึ่งปุ๊บพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมเขาก็จะพิมพ์ต่อเลย พิมพ์งาน2ต่องาน3ต่อโดยที่เราไม่ต้องมากดปริ้นกดปริ้นแต่ละที ตัวนั้น
มันก็ไม่ได้เปลืองเยอะหรือเปล่า
ก็5เนี่ย5 เซน ประมาณ5 เซน10 เซนไม่เกิน ตัวนั้นระหว่างหัวนะครับส่วนอันสุดท้าย adjust ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าของหัวพิมพ์ที่เราจะได้เจอเลยเนี่ยก็คือ1ตัวสีขาวไม่ทับกับตัวสี ตัวนี้มันจะต้องมาที่ Headspace ตัวนี้ Horizontal ตัวนี้จะเป็นการปริ้นไปกับสีขาวให้ทับกับหัวสี ตัวหัวสีหัวหนึ่งมันจะเป็นหัวตั้งก็คือหัวศูนย์เราจะใช้ตัวหัวสองหัวขาวในการปรับเข้าหาตัวสี นะครับดังนั้นเขาจะเลื่อนตัวหัวขาวเท่านั้นก็คือถ้าเกิดลดมันก็จะกระเถิบมาทางขวาถ้าเพิ่มมันก็กระเถิบไปทางซ้ายแล้วแต่ว่าสีขาวมันเหลื่อมล้ำไปทางไหนนะครับอันนี้พี่แป๊ะตั้งมาให้แล้วถ้าเกิดบอกว่าตัวสีขาวไม่ตรงพี่แป๊ะทำไงพี่จะบอกเลยมาจัด Headspace นะ Horizontal มันจะมีทางซ้ายกับทางขวาซ้ายคือทางไปให้พ่นขาวกับสีทับทางขวาพ่นกลับดังนั้นมันก็จะต้องใกล้ๆเคียงกันหรือเหลื่อมล้ำเป็น1เซน1มิลเท่านั้นนะ ส่วนมันจะเหลื่อมล้นออกข้างนะครับอันนี้รู้แล้วนะแต่มีอยู่บ้าง ถ้าตัวเล็กๆมากๆเพราะตัวขาวเนี่ยมันลงในตัวเส้นพอเวลาเราลงตัวขาวและตัวกาวตัวอะไรพวกนี้มันก็จะมีองค์ประกอบ นิดหน่อย แต่ขาวเขาจะค่อยๆลง นิดนึงนะ มันก็เหลื่อมนิดนึงนะ เข้าไปดูใกล้ๆแต่อย่าไปโดนตัวเครื่อง ช็อตทิ้ง ก็จะทิ้งไป
อันนี้ผมต้องดึงให้มันเสียบลงร่อง
เดี๋ยวมันจะต้องใช่ถูกต้องให้มันเสียบเข้ามา
อันนี้พี่ทำแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเรากดหยุดได้ยังครับ เรากดหยุดก่อนเหมือนที่พี่แป๊ะบอกจะทำอะไรก็ตาม กดพอสก่อนแล้วก็ค่อยมาจัด นะครับ ตัวฝาออกมานะครับ ตัว ฟิล์มนะครับมันจะต้องลงในร่อง บายครับครับลมทับ ไอ้เนาะเราก็จะใช้ฟิล์มเก่าที่บอกเป็นตัวนำนะเราจะลอดตัวนี้นะครับลอดตัวนี้ขึ้นมานะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวกั้น ไม่ให้ตัวงานเราเนี่ยถูกับตัวล้อเลยนะครับตัวสปริงโหลดตัวนี้ เราก็เลื่อนมานี้ขึ้นมานี้ สอดไปนี่ นะครับสอดไป นะครับสอดเข้าไป เสร็จแล้วเราจะ ทะลุไปถึงตรงนู้นเลยนะครับเราก็ดึงงานไป แล้วนะครับ ตัวฟิล์มนะครับที่เราจะใช้เป็นตัวต่อนะครับ เราจะลอดมาช่องตัวนี้นะครับแบบนี้ที่มันมาช่องที่จะลงใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็จะมาแม็กต่อ นะครับตัวนี้พี่แป๊บ เลื่อนมาหน่อยนึงก็ได้พี่ตัดไม่ตรงโอเคตัวฟิล์มที่เราใช้ปริ้นจะใช้อยู่ด้านบน อยู่ด้านบนทำไม ตัวปัดกาวเขาจะปัดด้านนี้ หมุนอย่างนี้ถ้าเราใช้ตัวฟิล์ม ตัวเนี้ยไปอยู่ด้านล่างมันจะปัด ตัว ฟิล์มหลุดเพราะฟิล์มมันจะอยู่ด้านล่างเนี่ยมันปัดงี้มันก็ปัดหลุด นั่นแหละครับ ก็เราจะเลื่อนแค่นี้นะครับเหมือนเดิมนี่เพราะมันยังไม่ถึงไงช่วงนี้ เลื่อนมานิดนึงก็ได้โอเคพอละ ใส่ที่กั้น ให้หมดสองฝั่ง ไฟก็กลัวจะดูดลำบาก
กลัวดิกลัวไม่รอดเลย เฮีย
<laughs> พี่แป๊ะมีวิธีที่ง่ายเราใช้กระดาษ A4 ใบหนึ่งเอากระดาษ A4 มา ครับ กระดาษ A4 วิธีทำ สอดเข้าไปตรงนี้ เห็นไหม สอดไปอย่างนี้ นี่สอด นี่ ทำไมกระดาษ นี่อย่างเงี้ย คือพอเราสอดนี่ไปแล้วใช่ไหม เราก็เลื่อนเข้ามันก็จะเข้าง่ายแต่เกิดไม่เนี่ยเราใช้งัดนิดนึงก็ได้ เวลาใส่ก็งัดนิดนึง มันก็จะเข้ามาใส่แค่ครึ่งเดียว ใส่แค่ครึ่งหนึ่ง
ถ้ามันไปโดนล้อนี่เฮ้ย
ไม่ถึงอยู่แล้วมันไม่ถึงล้ออยู่แล้วใช่ครับ
เสร็จปุ๊บก็
นี้ แล้วก็ไปสั่งพิมพ์ ไม่ต้องนี่เดี๋ยวมันจะลงของมันเอง ครับ
ก็ถ้าทางที่ดีก็เลื่อนลงมา
ใช่ใช่ใช่มันก็เลื่อนลงได้หรือว่าเราจะ ได้ขึ้นมาหน่อยนึง หรือจะเลื่อนออกไป ครับเราก็จับตรงนี้ ครับ แล้วถ้าเกิดอุณหภูมิมันสูงขึ้นแล้วเนี่ยมันจะแป๊บเดียวเองไม่ต้องไอ้นี่เราก็ใส่เปิดดูมา วันนี้คือเราใช้พิมพ์แค่เมตรเดียว ครับก็อันนี้นะครับเราก็มาส่งเครื่องนะครับให้กับลูกค้าอันนี้ของเราที่บริษัทอะไรนะครับ
อาณาจักรทีเชิ้ตครับผม
อาณาจัก รทีเชิ้ตนะครับอยู่ที่เชียงใหม่เนาะ
ใช่ครับ
ครับก็อันนี้เป็นน้องที่ วัยรุ่นทำกินนะครับ <laughs> ซึ่งประกอบนะครับคือการรับปริ้นนะ
ใช่
DFT แล้วก็รีดเสื้อ
รับสกรีนเสื้อครับ
รับสกรีนเสื้อนะครับเนาะก็ เราสอบถามนิดนึงว่าทำไมตัดสินใจซื้อที่ Modify Ink
อืมก็คือตอนแรกอ่ะที่ผมจะซื้ออะครับผมก็
ครับผม
มีหลายๆเจ้าเหมือนกันผมก็ไปดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เห็นเขาบอกว่าเออ Modify Ink แบบบริการดีแบบ service ดีอย่างเงี้ยแล้วพอเออลองซื้อมาแบบ
ครับ
เนี่ยพี่เขามาติดตั้งจริงๆก็เออแบบพี่เขามาตั้งแต่บ่ายโมงอะไรเงี้ยตอนนี้5 โมงแล้วจะเป็น4 ชั่วโมงแบบถามอะไรได้หมดเลยครับ ครับ
ก็อันนี้ขอบคุณมากก็อย่างที่บอกนะครับ อันนี้ของเราชื่ออะไรนะเดี๋ยวพี่ไปจะนี่
เบสครับผม
เบสเนาะก็น้องเบสเนี่ยก็อย่างที่บอกคือหนึ่งทำในธุรกิจเรื่อง ซิงสกรีนนะครับสกรีนก็คือ DFT นะครับรับพิมพ์นะครับ อย่างที่บอกคือน้องก็จะ เริ่มที่จะรับนะครับอย่างลูกค้าหรือว่าที่สนใจนะครับที่อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะสั่งนะครับผลิตงานหรือว่าตัวงาน DFT นะครับซึ่งราคาเป็นกันเองนะครับกับทางบริษัท
ครับ
อาณาจักร
อาณาจักรทีเชิ้ตครับ
ทีเชิร์ตนะครับก็อันนี้เราจะมีช่องทางไหนที่ได้ติดต่อเราได้บ้างนะ
มีทั้ง Facebook IG TikTok เลยครับ search ว่าอาณาจักรทีเชิ้ตก็เจอแล้วครับ ถ้าใครอยากทำแบรนด์เสื้อทำเสื้อบริษัทเสื้อองค์กรติดต่อได้เลยครับ
โอเคก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นรีวิวนะครับ แบบสดๆนะครับเราไม่ได้มีการเตรียมกันนะครับไม่ได้มีการเตรียมเลยก็คือสอนการทำนะครับการลงโปรแกรมใช้โปรแกรมนะครับ ให้ลูกค้าทำเองตั้งแต่ต้นจนจบนะครับอย่างที่บอกคือเราสอนโดยที่เราไม่ได้ต้องเร่งกับเวลานะว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องทำต้องอะไรแล้วอย่างที่เบสบอกก็คือว่า แป๊ะก็สอนโดยที่ค่อยๆไปให้ลูกค้านั้นได้ทำแล้วก็เราซื้อขายกันก็อย่างพี่น้องนะจะไม่ได้เป็นแบบพ่อค้าแม่ค้านะครับก็อย่างที่บอกคือเราดูแลหลังการขายเพื่อหนึ่งอย่างที่บอกคือ
ครับ
Modify ink เราจะเน้นนะครับเรื่องหลังการขายนะครับผมก็วันนี้ก็เลยต้องขอขอบคุณน้องเบสมากนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากเลยที่เลือกใช้บริการนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรีวิวตรงนะครับจากของน้องเบสเลยนะครับโดยที่เราไม่ได้มีการเตรียมกันใดๆอยู่แล้วนะครับผมก็กับเครื่องตัว i3200 DFT Slim นะครับผม ตัวนี้ก็อย่างที่บอกประหยัดพื้นที่นะครับ ไม่ใช้พื้นที่มากนะครับแล้วก็รันงานได้ทั้งเร็วแล้วไวนะครับผมวันนี้เราก็ขอจบตัวรีวิวนะครับการส่งเครื่องนะครับ กับบริษัทอาณาจักร
ครับ
ทีเชิร์ตนะครับก็ที่เชียงใหม่นะครับผมอันนี้ก็ขอลาไปก่อนและขอบคุณน้องเบสมากนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผม